บ่ครับ
โอ้คันมันไห้อีหลีบ่พอครับมือเดียวเบิดครับแหนแดงเนี่ยคันมัน
โอ้
เอาไห้ปลาดุกกินอีหลีนะครับมือเดียวซ้ำเนี่ยเบิดครับ
ป๊าดมาหลายแฮงครับ
แต่ว่าที่ เขากินช่วงแรกๆก็ย้อนว่าไก่กับเป็ดกินบ่ทันครับก็ได้เป็นอานิสงส์ ของปลาดุก
ครับ
บ่อไอ้
อุ้ย
ซีเมนต์กับบ่อดิน
ป๊าดโถครับ อู้3 เดือนนี่มันใหญ่แฮงอะเด้ตอนนี้แสดงว่าต้นไม้กำลังถือกหดเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ
ต้นไม้ทุกต้นครับจะได้รับน้ำจาก มูลปลาดุกครับในส่วนของการเลี้ยงปลาดุกอยู่ นี่นะครับเด้อผมใช้การดูดน้ำออกนะครับดูดน้ำออกครึ่งนึงเพื่อที่จะไปรดน้ำต้นไม้นะครับเด้อแล้วก็ใช้ในการเติมน้ำใหม่นะครับเด้อเฮาสิบ่ได้ใช้
สวัสดีครับพี่น้องครับ น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องเข้ามาเลี้ยงปลาด้วยแหนแดงครับพี่น้องครับเฮ็ดดีแฮงครับไอเดียนี้ เลี้ยงแหนแดงในบ่อปลาดุกคุณนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นสวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
ผู้กองคมกิจพิมพ์รัตน์ อันนี้เป็นการเลี้ยงแหนแดงบนบ่อปลาดุกบ่ครับ
แม่นครับเป็นการเลี้ยงแหนแดงนะครับบนบ่อปลาดุกนะครับโดยใช้พื้นที่ด้านบนของบ่อปลาดุกนะครับเพราะว่า ถ้าเฮาบ่เลี้ยงแหนแดงพื้นที่ด้านบนเนี่ยมันสิโล่งซื่อๆมันสิบ่เกิดประโยชน์เพราะว่าพื้นที่เฮาอยู่ในบ้านพักเนี่ยมันน้อยเพราะนั้นวิธีการของเฮาก็คือใช้พื้นที่น้อยๆให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับวิธีการ เลี้ยงแหนแดงของผมนะครับผมเอา ขากล้องเหล็กนะครับเป็นฝากล้องจิ้งหรีดนะครับฝาเก่ามันเอามาตัดเครื่องออกแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับเชื่อมแล้วก็มาเฮ็ดขาตั้งขึ้นนะครับลักษณะนี้นะครับเป็นเหล็กแล้วก็ กองโฟมนะครับผมก็ไปซื้ออยู่ตลาดเช้านะครับที่เขาใส่กุ้งมาขาย ให้กับชาวบ้านนะครับตอนเช้าครับเขาก็ไปซื้อมากล่องละ10 บาท แล้วก็เอามาเจาะหูด้านข้างน้ำนะครับอย่าลืมนะครับเจาะหูด้านข้างตรงนี้ป้องกันน้ำล้นนะครับผมเจาะทั้งในทั้งด้านนี้นะครับเจาะหูเวลาฝนตกมาน้ำมันที่ล้นแล้วมันที่ไหลออกนะครับถ้าเราเจาะหูเสร็จปุ๊บ เวลาน้ำมันมามันแหนแดงเขามันที่ไหลออกเบิดนะครับ
ครับ น้ำมันสิล้นแหนแดงออก
แม่นครับน้ำมันที่ไหลเอาดึงเอาแหนแดงเขาออกเบิดนะครับ
ครับ เอาปลาดุกกินแหนแดงอีหลีบ่ครับผู้กองครับ
อ้าวปลาดุกอยู่นี่กินแหนแดงนะครับกินพืชที่เป็นแหนแดงนะครับเพราะว่า เหตุผลที่เขากินช่วงแรกๆเขาก็บ่ฮู้หรอกว่าเขากิน ผมเลี้ยงแหนแดงเนี่ยเอาไว้ลดต้นทุนในเรื่องของ เป็นอาหารของไก่พันไข่นะครับเขาเลี้ยงไก่พันไข่เขาเลี้ยงเป็ดเขาเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ มือหนึ่งเขาเปลี่ยนไอ้ชุดของไอ้แหนแดงเนี่ยครับทีเนี้ยเขาก็เอาแหนแดงไอ้ตัวเก่าๆเนี่ยไปเทลงในบ่อปลาดุกบ่อนี่แหละ พอเทแล้วเขาเพิ่นกินเขาก็ได้สังเกตว่าเอ้า ปลาดุกเขาก็กินแหนแดงคือกันตัวเนี่ยเพราะว่าเบิ้งเด้อครับเบิ้งเอาเนี่ยเทลงลักษณะนี้นะครับปลาดุกเขาก็ที่มาไล่ตอดกิน
ครับอู้นี่ครับเริ่มมาแล้วครับผู้กองครับ
เวลาเขา กินเป็นอาหารเสริมเขาเด้อครับเด้อจะเป็นอาหารหลักเด้ออาหารหลักก็เป็นหัวอาหารเขาคือเก่า
ครับ
อาหารเสริมเขาก็ให้เป็นแหนแดงลักษณะเนี่ยแล้วก็ตอดกินแป๊บเดียวก็หมดครับขยายอยู่เรื่อยครับมันขยายไปเรื่อยๆน้ำเขาก็ใส่น้ำจากขี้ปลาดุกนี่นะครับบ่อปลาดุกเนี่ย
ครับ
เขาก็บ่ต้องไปเอาปุ๋ยจากหม้องอื่นหรอกเขาก็ตักน้ำ ขี้ปลาดุกนี่แหละมาใส่เขา มันจะกลายเป็นปุ๋ยที่พอดีกับเขาเลย
ครับ
มันก็สิบ่เข้มไป บ่จืดไปแหนแดงก็สิงามพอดีครับ
โอ้เอาน้ำในบ่อปลาดุก
แม่นครับ
ขึ้นมาเลี้ยงแหนแดง
แม่นครับ
ตรงนี้คือความ กว้างของบ่อนี่ประมาณจักเมตรครับผู้กองครับ
ประมาณสัก5 เมตรมั้งครับคูณ 7 เมตรมั้งครับประมาณนี้ครับ
ประมาณ5 คูณ 7นะครับเนาะ
5 คูณ 7 เมตรครับ
เลี้ยงปลาดุกได้จักโตครับ
ผมปล่อยปลาดุกไป700ตัวครับปลาดุกรัสเซียครับ
ปลาดุกรัสเซีย 700ตัว
ครับ 700ตัวครับ
โอ้กับแหนแดงซ้ำนี่นี่พ่อกินบ่ครับ
โอ้ขันมันไห้อีหลีบ่พ่อครับมือเดียวเบิดครับแหนแดงเนี่ยขันมัน
โอ้
เอาไห้ปลาดุกกินอีหลีนะครับมือเดียวซ้ำเนี่ยเบิดครับ
ปา
แต่ว่าที่
ดมาหลายแห่งครับ
เขากินช่วงแรกๆก็ย้อนว่าไก่กับเป็ดกินบ่ทันครับก็ได้เป็นอานิสงส์ ของปลาดุก
ครับ สรุปเลยของในบ้านผู้กองนี่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาดุกนี่แหนแดงใช้ประโยชน์ได้คักแน่เนาะครับเนาะ
กินได้ทุกชนิดเลยครับ
<laughs> ใช้ได้กับทุกชนิดครับพี่น้องครับโอ้ไอเดียดีแห้งครับ
ครับ
เชื่อมเหล็กขึ้นมาเนาะครับเนาะ
แมนครับเชื่อมกล่องฝากล่องจิ้งหรีดนะครับเอาออกมาเพราะว่าผมบ่ปิดฝาแล้วซุมื้อเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอามาดัดแปลงให้มันเป็นฐานของกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดกล่องเลี้ยงไอ้แหนแดงครับ
ครับ ผู้กองเฮ็ดแบบนี้กับการเลี้ยงปลาดุกมาจากรุ่นล่ะครับ
ปลาดุกที่กินแหนแดงก็มีรุ่นเนี่ยรุ่นแรกครับเพราะว่าแตะกี้เขาเลี้ยงแต่ปลาดุกบิ๊กอุย เพราะว่าปลาดุกรัสเซียนี่หายากครับผมไปพ้ออยู่ในเพจอยู่สัตหีบนี่ครับมาปีหนึ่งมาทีหนึ่งผมก็ไปได้มา700ตัวแล้วครับก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับโดยปกติผมก็มักปลาดุกรัสเซียอยู่แล้วเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายโตไวนะครับประหยัดหัวอาหารเท่านั้นเพราะว่ามันที่ใหญ่ก็ปลาดุกบิ๊กอุยเนี่ย ผมว่ามัน2 เท่ามั้ง
ครับ
เพราะว่ามันใหญ่เร็วแห้ง แล้วมันกินบ่เลือกผมมักมันกินบ่เลือกนี่แหละ ผมเลยเลือกปลาดุกรัสเซียครับ
เอาแหนแดงลงไปก็กิน
กินทุกแนวครับ
ปลาดุกบิ๊กอุยกินบ่ครับ
ปลาดุกบิ๊กอุยบ่ทันได้เคยให้มันเลยครับแต่ว่ามันกินบ่ดุ ผมก็เลยบ่ได้อยากให้มัน
ครับ เนี่ยเบิดแล้วครับเนี่ย
แป๊บเดียวครับ
<laughs> โอ้แป๊บเดียวครับพี่น้อง ถือว่าเห็นผลชัดเจนแห้งเลยครับนี่ปลาดุกรัสเซียเด้อครับเด้อเป็นรุ่นแรกครับ
เบิ่งหัวอาหารบ่
ถือว่าได้ผลดีนะครับเนาะ
เบิ่งหัวอาหารบ่เวลากินหัวอาหาร
ครับ บัดนี้เราเลี้ยงอยู่ในบ่อปูนแบบนี้นี่ได้ผลดีบ่ครับผู้กองครับ
บ่อปูนแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วในความคิดผมนะเพราะว่าผมก็มองว่ามันใหญ่เร็วอยู่เพราะว่าบ่อเนี่ยเป็นบ่อปูนบ่อข้างล่างปลาดุก บิ๊กอุย เป็นบ่อดิน ไอ้บ่อปูนเนี่ยใหญ่กว่าอีกเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์มันก็ได้เด้
บ่ครับ
ผมก็คิดว่าสั้นนะ
ครับ โอ้
เลี้ยงใหญ่แล้วก็จะบ่อยากขาย เอาอยากเอาไว้เบิ้งเรื่อยๆเพราะว่ามันเห็นแล้วมันภูมิใจว่าเอ้ย เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้เขากินแล้วเขาตอบสนองในเรื่องของการกินเราก็มีความสุขในการเลี้ยงเขาก็บ่อยากขายเขามันก็ใหญ่แล้วเด้ผมบ่ได้ขาย
ครับ
ประกาศขายบ่ได้แล้วมันสิเบิด
<laughs> ประกาศขายข้าวเดียวครับคนสัตหีบครับพี่น้องครับแห่มาซื้อแน่นอน
บางตัวซ้ำแขนได้ครับเห็นปะ
ครับ
มีบางตัวซ้ำแขนนะเด้
เลี้ยงจักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้น่าจะประมาณ น่าจะเข่า3 เดือนนะมั้งครับเนี่ย
เดี๋ยวผู้กองล่องให้หัวอาหารเบิ่งแหน่ครับนี่
เอา
เลี้ยง3 เดือนปลาดุกรัสเซีย700ตัวครับเบิดอาหารจักสอบแล้วครับนี่ใหญ่ปานนี้ครับ
อันนี้สอบที่3ครับ
สอบที่3แล้วครับพี่น้อง
สอบที่ 3ผมเลี้ยง2บ่อเด้
ครับ
บ่อไอ
อุ้ย
ซีเมนต์กับบ่อดิน
ป๊าบโถครับ อู้3 เดือนนี่มันใหญ่แห้งอะเด้นะครับเนาะ
โอ้ผมเนี่ยประทับใจนะครับผมว่าปลาดุก
ครับ
รัสเซียเนี่ยมันประทับใจผมทั้งการกิน ทั้งการอยู่การใช้ชีวิตผมว่ามันเลี้ยงง่าย
ครับ เอาไปปิ้งขายที่ว่าตัวละ30 บาทบ่ครับนี่
โอ้ จนว่า บ่อยากขายมันอันภูมิใจประทับใจมัน
<laughs> ครับ
<laughs> หายากได้รุ่นเนี่ย
ครับ
รัสเซียเนี่ยครับ
เลี้ยงแล้วมีความสุขนี่คือกำไรแล้วเด้เนาะครับเนาะผู้กองครับ
แมนครับ
<laughs> เอา
ลูกไส้ก็มาขอพออยู่มือแล้วโตทั้งเทีย
ครับ
พ่อครับผมอยากกินปลาดุกกับตากไว้
ครับผม มีอยู่มีกินแล้วภายในพื้นที่ข้างบ้านครับพี่น้องครับ
เอา แมนครับ
การเลี้ยงปลาดุกในบ่อปูนแบบนี้มันสิมีการเปลี่ยนน้ำอยู่เป็นประจำบัดทีนี้ผู้กองมีเทคนิคเฮ็ดจั่งใดบริหารน้ำจั่งใดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ในการเปลี่ยนน้ำนะครับเด้อในส่วนของการเลี้ยงปลาดุกอยู่นี่นะครับเด้อผมใช้การดูดน้ำออกนะครับดูดน้ำออกครึ่งนึงเพื่อที่จะไปรดน้ำต้นไม้นะครับเด้อแล้วก็ใช้ในการเติมน้ำใหม่นะครับเด้อเฮาสิบ่ได้ใช้การเปลี่ยนน้ำทั้งหมดเพื่อทำความสะอาดนะครับ เฮาสิใส่การดูดออกแล้วก็เติมใหม่น้ำที่ดูดออกก็จะไปรดน้ำต้นไม้ในสวนของเรานะครับเด้อ ข้อดีของการติดตั้งปั๊มนะครับเด้อปั๊มอันนี้ผมลงทุนซื้อปั๊มเนี่ย 1,900 บาทเด้อครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับเด้อแล้วก็ติดตั้งระบบเองนะครับเด้อนางเฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำมับเด้อครับเด้อแต่9 โมงฮอด3 ทุ่มพอดีนะครับเด้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของการนำน้ำ ขี้ปลานะครับเด้อไปรดน้ำต้นไม้มันจะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาให้เฮางามนะครับเด้อเพราะว่าขี้ปลา ถ้าเฮาบ่ดูดออกในลักษณะเนี่ยเฮาก็ต้องเปลี่ยนจังใดเฮาก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาอยู่แล้วนะครับเด้อเพราะว่าถ้าบ่เปลี่ยนเนี่ยน้ำมันจะเน่าเพราะน้ำมันเน่าปลาบ่กินอาหาร เฮาก็เลยต้อง เอาออกแต่ผมก็เสียดายน้ำขี้ปลาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใส่น้ำประปาหด น้ำต้นไม้นะครับเด้อ ต้นไม้ก็งามระดับหนึ่งเด้อครับเด้อแต่ก็บ่งาม เป็นที่น่าพอใจเด้อครับเด้อผมก็เลยลองเอาน้ำขี้ปลานี่แหละน้ำปลาดุกเนี่ยไปหดน้ำต้นไม้ มันเฮ็ดให้ต้นไม้งามขึ้นผมก็เลยคิดไอเดียว่าผมจะทำยังไงให้น้ำขี้ปลาเนี่ยมันไปกระจายรอบสวนผมได้ แล้วผมก็เลยคิดพ้อว่าผมจะต้องติดตั้งระบบน้ำใหม่ทั้งสวนโดยใช้ ระบบน้ำเดิมแค่เรามาเพิ่มแค่หัวปั๊มเพื่อที่จะเปลี่ยนจาก จุดที่เป็นน้ำประปาให้มันกลายเป็นหัวปั๊ม ท่อ หัวปั๊ม 1.5 แรงตัวนี้นะครับเด้อผมก็เอามาติดตั้งไว้ที่บ่อปลาดุก
ครับ ปั๊ม 1.5 แรง
ครับ
ซื้อมา1,900นะครับเนาะ
1,900 บาทครับ
ข้อดีคือเฮาได้พักน้ำในบ่อปลาดุกนำได้เปลี่ยนทุกมื้อแล้วก็ได้พักน้ำก่อนรดต้นไม้ครับพี่น้องครับ
แม่นได้พักได้เปลี่ยนครับได้เปลี่ยน แม่นครับ แม่นครับ
ใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดแฮง
ครับ
เอาวันนี้เรื่องระบบน้ำนี่น่าสนใจแฮงทดสอบให้เบิ่งเลยได้บ่ครับผู้กองครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามาทดสอบครับผม น้ำนี่จักมื้อมาเปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับนี่ครับ
ต้นไม้ผมหดทุกมื้อนะครับยามมื้อแลงหลังเลิกงานนะครับใช้เวลาในการรดวันหนึ่งนะครับทั้งสวนเนี่ย2งานผมเนี่ย10 นาทีที่ใส่บ่เกินเนี่ยเพราะว่าระดับน้ำที่เราปล่อยลงในบ่อปลาดุกมันจะถูกดูดด้วยท่อ
ครับ
1.5 นิ้วถ้าเกิน10 นาทีเนี่ยท่อมันจะดูดมันจะเหลือแต่ลมแหละเพราะว่าเราตั้งระดับไว้ว่าคุณดูดหมดแค่นี้ก็คือน้ำระดับน้ำที่เราให้เหลืออยู่ในบ่อแล้วก็เติมใหม่ประมาณนี้ครับแต่ใส่เวลาประมาณบ่เกิน10 นาทีครับมื้อนึงเรียบร้อยทั้งสวนครับ
ครับ
มาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ ปล่อยน้ำด้วยครับเด้อแยกไประหว่างหลังบ้านนี่หลังบ้านนะครับท่อหลังบ้านจะเดินไปอย่างนี้นะครับใส่ท่อยางไปเนี่ยเดินไปหลังคาเนี่ยนะครับ ใส่ท่อยางธรรมดา อันนี้ก็ไปหน้าบ้านนะครับเด้อหน้าบ้านที่มี2สวนสวนต้มยำสวนส้มตำแล้วก็สวนมะนาวหน้าบ้านนะครับเด้อ เปิดว่าวนี่ก็เสียบปลั๊กง่ายๆนะครับเด้อไม่ต้องไปเฮ็ดยาก
เสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ปั๊มทำงานแล้ว
ปั๊มทำงานแล้วครับ
ตอนนี้แสดงว่าต้นไม้กำลังถือกหดเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ
ต้นไม้ทุกต้นครับจะได้รับน้ำจาก มูลปลาดุกครับกับมูลไก่ตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
ต้นไม้ทุกต้นเลย
ไปครับผู้กองครับ
มา
ขออนุญาตรับชมนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันน้ำในการเลี้ยงปลาดุกนี่มันสิส่งผลเสียต่อต้นไม้ไหมครับ
มันงามเด้ครับมันเป็นปุ๋ยอ่อนๆมันบ่เป็นปุ๋ยที่ว่าแห้งนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ มันอาจ มันอาจจะบ่แม่นน้ำเน่าเนาะครับเนาะเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนออกซุมื้อครับ
แม่น้ำมันถูกเปลี่ยนทุกมื้อนะครับเด้อตรงนี้นะครับเด้อท่อที่ไปหน้าบ้านเนี่ย ถ้ามันผ่านหม้องนี้โดยตรงนะครับเด้อบ่มีวาล์วตัวเนี้ยน้ำที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะแรงเกินไป
ครับ
นะครับเฮ็ดให้น้ำท่อน้ำเท่าเนี้ยที่ไปหน้าบ้านเนี่ยมันสิบ่มีน้ำส่งไปหน้าบ้านเพราะนั้นเราต้องเฮ็ดวาล์วเพื่อที่จะจำกัดน้ำให้ไหลครึ่งหนึ่งและให้มันดันไปฝั่งหน้าบ้าน
ครับ
ให้มันได้นะครับเด้อ
เฮ็ด วาล์วไว้ถ้ารีน้ำ
เอาไว้ทะลีน้ำครับ
ครับ
เพื่อให้หน้าบ้านที่ได้รับน้ำนำเด้อครับเด้อ
ครับผม โอ้นี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดดีแฮงครับระบบน้ำ ใส่น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแฮงครับ ระบบน้ำอยู่นี่จะใช้เป็นลักษณะมินิสปริงเกอร์เนาะครับผู้กองครับ
แม่นครับ เนี่ยทั้งหมดเลยครับ
มินิสปริงเกอร์หรือว่าสเปรย์หัวฝอยครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบเดียวเบิดเลยครับ
ประมาณ10นาทีน้ำในบ่อปลาก็จะอยู่ในระดับที่
พอดี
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 แล้วเราก็จะมาปิดปั๊มแล้วก็เติมน้ำเข้าไป
แม่นครับเนี่ยมาเบิ่งตรงนี้มันสิพุ่งออกแบบเนี้ย ถ้าตรงไหนสูงๆเราก็จะใช้ระบบแบบเนี้ย
ครับ
หัวฝอยแบบเนี้ยมันก็สิ กระจายทั่วกระถางครับ
ได้ยินข่าวว่าผู้กองเฮ็ด YouTube แล้วก็เปิดเพจทำคลิปวิดีโอการทำเกษตรฝากผู้กองแนะนำนะครับ
ผมเฮ็ดช่อง YouTube ชื่อช่อง เจริญมินิฟาร์มสัตหีบนะครับเด้อแล้วก็เพจก็คือชื่อเดียวกันนะครับเจริญมินิฟาร์มสัตหีบนะครับก็ฝากทุกๆคนนะครับผู้ที่มีใจในการรักในการทำเกษตรนะครับแล้วก็ผู้ที่ ต้องการที่จะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมจะเอาทั้งข้อดีและข้อเสียในการทำการเกษตรนะครับลงไปใน YouTube ที่ผมทำนะครับก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยครับเด้อบางอย่างจะปรับใช้ในพื้นที่ของท่านได้บางอย่างมันอาจจะปรับใช้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าภูมิประเทศมันไม่เหมือนกันนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม